อือหือเพื่อนๆ แอดมินมาแล้วจ้า อย่างที่บอกไปว่าการทำงานเรื่องมรดกยูเนสโกของบ้านเรา มันไม่ได้ทำแบบสเปะสปะเหมือนบ้านข้างๆ ที่พูดเอาแต่ปากนะ มันมีรายละเอียด มีกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก แอดมินไปแกะรายงานมาให้ใหม่แล้วแบบสุดยอด ทุกคนคงเคยไปลอยกระทงใช่ไหม แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่า ตอนนี้ประเพณีที่เราคุ้นเคยกำลังจะก้าวไปอีกขั้นแล้ว ลอยกระทงไม่ได้เป็นแค่การไปลอยเรือเล็กๆ ในน้ำนะ แต่เป็นประเพณีโบราณที่แสดงความผูกพันกับสายน้ำมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เป็นการขอขมาพระแม่คงคา แสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และยังเป็นเทศกาลที่สะท้อนถึงวิถีชีวิต และภูมิปัญญาของคนไทยที่อยู่กับแม่น้ำมาตลอด ตอนนี้รัฐบาลเราผลักดัน ประเพณีลอยกระทงในประเทศไทย ให้ขึ้นทะเบียนในบัญชี มรดกวัฒนธรรมที่จับต้องได้โดยตรงเลยนะ ซึ่งจุดนี้มันไม่ได้ทำเพื่ออนุรักษ์อย่างเดียว แต่มันคือการใช้ Soft Power แบบเต็มสูบ การขึ้นทะเบียนนี้คือเครื่องมือสำคัญ ที่จะช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวทำให้เทศกาลลอยกระทงเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เหมือนอย่างสงกรานต์ที่เพิ่งขึ้นทะเบียนไปหมาดๆ การที่เรามีเทศกาลระดับโลกเพิ่มขึ้นมาอีกอัน จะทำให้คนมาเที่ยวบ้านเราได้ตลอดทั้งปีไงเพื่อนๆ มันคือการเปลี่ยนจากทุนทางวัฒนธรรม ให้กลายเป็นทุนทางเศรษฐกิจ ที่สร้างรายได้และงานให้กับคนในประเทศได้มหาศาลเลยล่ะ ส่วนดราม่าเรื่องลอยกระทงเนี่ย จริง ๆ แล้วไม่ได้มีประเด็นเรื่องก๊อปปี้กับกัมพูชาอย่างเป็นทางการเท่าไหร่นัก ที่เคยมีดราม่าขึ้นมาบ้างก็เป็นเรื่องการเข้าใจผิดมากกว่า เพราะประเพณีนี้ไม่ได้มีที่มาจากชาติใดชาติหนึ่งโดยเฉพาะ แต่เป็นประเพณีเก่าแก่ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาว ที่อาศัยอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีรากฐานความเชื่อและวิถีชีวิตที่ผูกพันกับแม่น้ำเหมือนๆกัน ดังนั้นการมีประเพณีที่คล้ายกันในหลายประเทศจึงเป็นเรื่องปกติ และไม่ได้หมายความว่าใครก๊อปปี้ใครโดยตรง ส่วนชุดไทยที่เราใส่กันในโอกาสสำคัญสำคัญ ก็มีเรื่องราวที่น่าภูมิใจไม่แพ้กันเลยนะ ชุดไทยไม่ได้เป็นแค่เสื้อผ้าธรรมดา แต่เป็นผลงานศิลปะที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญาตั้งแต่กระบวนการทอผ้าที่วิจิตรบรรจง การปักลวดลายอันประณีต และการตัดเย็บที่พิถีพิถัน ที่สำคัญ ชุดไทยคือสัญลักษณ์ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำริ ให้มีการส่งเสริมให้เป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติ แสดงถึงความสง่างาม และเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ตอนนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้ยื่นเสนอ ชุดไทย เพื่อให้ยูเนสโกพิจารณาขึ้นทะเบียนในบัญชี มรดกวัฒนธรรมที่จับต้องได้เหมือนกับลอยกระทงเลย การผลักดันชุดไทยก็เป็นอีกหนึ่งในนโยบาย Soft Power ที่ชัดเจนมาก ๆ เพราะเราต้องการสร้างแบรนด์ชุดไทยให้มีชื่อเสียงในระดับโลก เหมือนอย่างญี่ปุ่นมีกิโมโนะหรือเกาหลีมีฮันบก ซึ่งนอกจากจะช่วยสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยแล้ว ยังเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่า ชุดไทยมีคุณค่าและเป็นงานศิลปะที่มีลิขสิทธิ์เป็นของเราอย่างแท้จริงด้วย แล้วเรื่องดราม่าชุดไทยนี่แหละคือประเด็นร้อน มีดราม่าแรงและเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดีย มีชาวกัมพูชาบางส่วนได้อ้างว่า ชุดไทย โดยเฉพาะชุดที่ใช้ในงานแต่งงาน หรือชุดที่อลังการแบบโบราณนั้น ได้รับอิทธิพลหรือมีที่มาจากชุดแต่งกายของกัมพูชา และมีการใช้คำว่าชุดแต่งงานแบบเขมร หรือชุดแต่งงานของกษัตริย์เขมรสำหรับชุดที่คล้ายคลึงกับชุดไทยอย่างชัดเจน ซึ่งประเด็นนี้ทำให้เกิดการโต้เถียงกันอย่างดุเดือดบนโลกออนไลน์ระหว่างชาวไทยและชาวกัมพูชา ต่างฝ่ายต่างนำภาพหลักฐานทางประวัติศาสตร์มาแสดงเพื่อยืนยันสิทธิ์ของตนเอง ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดแคมเปญในไทย เพื่อทวงคืนลิขสิทธิ์และเร่งผลักดันให้มีการขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกเพื่อเป็นการประกาศสิทธิ์ในระดับสากลอย่างเป็นทางการ ส่วนเรื่องนี้แหละที่แอดมินปลื้มมากที่สุดเลย เรื่องหนังใหญ่ เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าเราไม่ได้มีแผนเดียวในการทำงาน หนังใหญ่เป็นศิลปะการแสดงที่เก่าแก่มากๆ แต่ตอนนี้กำลังเผชิญภาวะใกล้สูญหาย เหลือแค่ 3 ชุมชนเท่านั้นที่ยังคงสืบทอดไว้ได้ แทนที่จะไปเสนอให้หนังใหญ่เป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ เรากลับเลือกที่จะเสนอ โครงการฟื้นฟูหนังใหญ่โดยชุมชนแทน โครงการนี้จะถูกนำเสนอเพื่อบรรจุในบัญชี โครงการและกิจกรรมที่มีการสงวนรักษาที่ดี ซึ่งเป็นแนวทางที่เหมาะสมที่สุด เพราะเป็นการเน้นย้ำให้เห็นถึงความสำเร็จในการอนุรักษ์ และฟื้นฟูอศิลปะที่กำลังจะตายให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง การได้ขึ้นบัญชีนี้จะทำให้ทั่วโลกหันมาสนใจวิธีการอนุรักษ์ของเรา และอาจจะนำไปเป็นตัวอย่างสำหรับศิลปะที่ใกล้สูญหายในประเทศอื่น ๆ ได้ด้วยนะ ส่วนเรื่องดราม่าหนังใหญ่นี่ก็คล้ายกับกรณีของโขน กัมพูชามีศิลปะการแสดงหุ่นเงา ที่เรียกว่าสเบกทม ซึ่งมีการใช้หุ่นหนังขนาดใหญ่ และการแสดงที่คล้ายกันกับหนังใหญ่ของไทยทำให้เกิดความกังวลว่าศิลปะของเราจะถูกอ้างสิทธิ์ไป ซึ่งจริง ๆ แล้วสเบกทมของกัมพูชาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องได้ไปแล้วตั้งแต่ปี 2008 แต่การขึ้นทะเบียนนี้ไม่ได้หมายความว่าไทยจะขึ้นทะเบียนหนังใหญ่ไม่ได้ เพราะอย่างที่บอกไปว่าไทยเราเลือกที่จะเสนอ โครงการฟื้นฟูหนังใหญ่ เพื่อขึ้นทะเบียนในบัญชี โครงการสงวนรักษาที่ดีแทน การเลือกแนวทางนี้แสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้ต้องการไปแข่งขันในบัญชีเดียวกัน แต่เลือกใช้บัญชีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับสถานะของหนังใหญ่ในปัจจุบัน ซึ่งเป็นวิธีที่ชาญฉลาดมาก สำหรับ2แหล่งมรดกนี้คือคนละเรื่องกับ 3 อย่างแรกเลยนะเพื่อนๆ เพราะมันคือมรดกโลกที่จับต้องได้ ที่มีกระบวนการที่ซับซ้อนและใช้เวลาโคตรนาน แหล่งอนุสรณ์สถานเชียงใหม่ไม่ได้มีแค่วัดหรือเจดีย์เดี่ยวๆ แต่เป็นการเสนอเมืองเชียงใหม่ทั้งเมืองที่แสดงให้เห็นถึงผังเมืองโบราณ วัดวาอาราม และสถาปัตยกรรมล้านนาที่เชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ ส่วนพระธาตุพนม คือเจดีย์ที่เก่าแก่ที่สุด และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนสองฝั่งโขงมาตั้งแต่หลายร้อยปี มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นไม่เหมือนใครเลย ไม่ใช่ว่าจะยื่นเสนอเป็นครั้งแรกนะ ทั้งสองแห่งได้ขึ้นไปอยู่ในบัญชีรายชื่อเบื้องต้นของยูเนสโกไปแล้วตั้งนานแล้ว เชียงใหม่ตั้งแต่ปี 2015 และพระธาตุพนมตั้งแต่ปี 2017 ที่มันยังไม่ไปถึงไหนก็เพราะการทำเอกสาร nomination dossier หรือเอกสารนำเสนอฉบับสมบูรณ์มันยากและซับซ้อนมาก มันต้องใช้ทรัพยากร งบประมาณและความเชี่ยวชาญสูงในการรวบรวมข้อมูล วิจัย และเขียนแผนการมันจัดการอนุรักษ์ที่ยูเนสโกกำหนด ซึ่งความล่าช้าที่เกิดขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมา มันสะท้อนให้เห็นถึงว่างานนี้ต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาล และทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่พูดปากเปล่าเหมือนบางคนแถวบ้านไง เห็นไหมเพื่อนๆ ว่าการทำงานเรื่องยูเนสโกมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย มันมีทั้งมรดกที่เอาไว้โปรโมทประเทศ มรดกที่ต้องช่วยกันกู้ชีวิต และมรดกที่ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักหน่วง ถึงจะไปถึงเป้าหมายได้ มันไม่ใช่แค่เสนอชื่อไปเฉยๆนะ แต่ทุกอย่างมีเป้าหมายและยุทธศาสตร์ที่ต่างกันออกไปตามประเภทของมรดกแต่ละอย่างเลย แอดมินว่าบ้านเรามาถูกทางแล้วแหละ เฮดปี้
และจากข้อมูลที่ไปสืบมาล่าสุดเนี่ย สถานะการพิจารณาของประเพณีแต่งงานกัมพูชากับยูเนสโกยังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการยื่นเอกสารเลยนะเพื่อนๆ คือยังไม่ได้มีการพิจารณาอย่างเป็นทางการจากยูเนสโกแต่อย่างใด กระแสข่าวที่มีออกมาบนโลกออนไลน์บอกว่า ทางกัมพูชามีแผนที่จะเสนอประเพณีแต่งงานของพวกเขา เพื่อขอขึ้นทะเบียนในบัญชีรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ และคาดว่าจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาในปี 2026 หรือปีหน้านั่นเอง สิ่งที่สำคัญที่เพื่อนๆต้องเข้าใจก็คือ การยื่นเสนอและการพิจารณาของยูเนสโกเป็นกระบวนการที่ใช้เวลานานและมีขั้นตอนที่ซับซ้อน ดังนั้นตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการจัดทำเอกสารและเตรียมความพร้อม ยังไม่มีการตัดสินใจใด ๆ ทั้งสิ้น ในขณะเดียวกัน กระทรวงวัฒนธรรมของประเทศไทย ก็กำลังเร่งดำเนินการจัดทำเอกสาร เพื่อเสนอชุดไทย เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของยูเนสโกในปี 2026 เช่นกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจ และมีแผนการทำงานที่ชัดเจนของเราเองอยู่แล้ว และในประเด็นดราม่าเรื่องการสอดไส้ชุดไทยที่ชาวโซเชียลกังวลกันนั้น ทางกระทรวงวัฒนธรรมของไทยได้ออกมาแถลงยืนยันแล้วว่า จากการตรวจสอบอย่างเป็นทางการ ไม่พบข้อเท็จจริงดังกล่าวเลยนะเพื่อนๆ กระแสข่าวบนโลกออนไลน์เนี่ยมันมีออกมาเยอะมากเลยว่า ทางกัมพูชาเขากำลังจะยื่นเรื่องประเพณีแต่งงานของเขา เพื่อขอขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกในปี 2026 แต่ที่ทำให้เกิดดราม่าร้อนแรงก็คือ มีกระแสข่าวว่าเขาสอดไส้รูปชุดไทยเข้าไปในเอกสารนำเสนอด้วย คือมันก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาว่า เอ๊ะ เขาจะเคลมชุดไทยเป็นของเขาหรือเปล่า ถึงแม้ข่าวลือจะออกมาเยอะ แต่สิ่งที่น่าเชื่อถือที่สุดก็คือคำยืนยันจากหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงของบ้านเรานี่แหละ ซึ่งเขาก็ย้ำด้วยนะว่า ตอนนี้เราเองก็กำลังเร่งเตรียมเอกสาร เพื่อจะเสนอชุดไทยเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของยูเนสโกในปี 2026 เหมือนกัน คือไม่ได้ปล่อยผ่านเลยนะ ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะ สถานะตอนนี้คือยังไม่มีการตัดสินใด ๆ และไทยเราก็มีการดำเนินการของเราเองอย่างแข็งขัน เพื่อปกป้องมรดกของเราอยู่แล้วจ้าอึ